สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Madame Duern นะคะ วันนี้นะคะเดือนมีเมนูรสแซ่บทำง่ายๆมาฝากกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและส่วนผสมกันค่ะ ไข่ไก่สดนะคะ ล้างน้ำสะอาดนะ แนะนำให้เพื่อนๆซื้อแบบไข่ใหม่นะคะ ที่มีวันหมดอายุและวันผลิตนะคะ เพราะเราจะต้องทานแบบดิบค่ะ 2. น้ำปลาแท้นะคะ วันนี้เดือนใช้ของหอยเป๋าฮื้อนะคะ เพราะว่ามีรสชาติที่ดีกลมกล่อมไม่เค็มโดดค่ะ 3. น้ำตาลตโนดค่ะ ช่วยเพิ่มรสชาติให้ไข่ดองน้ำปลาของเราค่ะ เพื่อนๆอาจใช้เป็นน้ำตาลมะพร้าวก็ได้นะคะ 4. น้ำสะอาดค่ะ เตรียมวัตถุดิบให้พร้อม แล้วเรามาทำกันเลยค่ะ วิธีทำนะคะ เริ่มจากผสมส่วนของน้ำปลาที่เราจะใช้ดองไข่ก่อนค่ะ น้ำปลาหอยเป๋าฮื้อนะคะ 80 ml ค่ะ น้ำสะอาด 80 ml ค่ะ น้ำกับน้ำปลาใช้อัตราส่วนเท่าๆกันเลยนะคะ น้ำตาลตโนดนะคะ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ แบบนี้ค่ะ นำหม้อขึ้นตั้งเตาไฟเลยค่ะ ใช้ไฟอ่อนถึงไฟกลางนะคะ ให้น้ำตาลละลาย และส่วนผสมของน้ำปลาเดือดเล็กน้อยค่ะ น้ำปลาเริ่มเดือดแล้วค่ะ เสร็จแล้วยกหม้อลงพักให้เย็นค่ะ อาจใช้น้ำหล่อไว้ช่วยให้คลายความร้อนเร็วขึ้นค่ะ ต่อมานะคะเพื่อนๆ แยกไข่ขาวกับไข่แดงออกจากกันค่ะ ค่อยๆแยกนะคะ อาจนำไข่สดนะคะ เข้าตู้เย็นก่อนนะคะ เพื่อให้แยกไข่แดงได้ง่ายขึ้นค่ะ สูตรนี้นะคะ สามารถทำไข่ดองน้ำปลาได้ 10-15 ฟองนะคะ นี่นะคะ เดินแยกไข่แดงไว้แล้วนะคะ ส่วนผสมของน้ำปลาที่เราเคี่ยวตั้งไฟไว้นะคะ มาเทใส่ได้เลยค่ะ ต้องแน่ใจนะคะว่าเย็นสนิทแล้วค่ะ เทใส่ลงไปเลยค่ะ ค่อยๆเทนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เพื่อนๆก็แรปพลาสติกปิดไว้ด้านหน้านะคะ หรือใครใช้เป็นกล่องฝาปิดแบบนี้ก็นำเข้าตู้เย็นได้เลยค่ะ ใช้เวลาประมาณ 20-24 ชั่วโมงนะคะ ปิดฝาไว้แบบนี้เลยค่ะ นำเข้าตู้เย็นได้เลย ปิ้ง ครบเวลาค่ะ เดือนดองไข่ไว้ที่ 20 ชั่วโมงนะคะ ผิวของไข่ตึงมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ แล้วก็กลมสวยมากเลยอ่ะ อุ๊ย อยากกินแล้วว่า ข้าวต้องมาน้ำจิ้มจะต้องมาแล้วแม่ เดี๋ยวเราไปทำน้ำจิ้มซีฟู้ดกันเลยดีกว่าค่ะ ระหว่างนี้นะคะ โรยกระเทียมไว้เลย กับพริกนะคะ เดือนใช้เป็นพริกจินดานะคะ เพราะว่าจะให้รสที่ไม่เผ็ดมากค่ะ มาถึงขั้นตอนการทำน้ำจิ้มซีฟู้ดรสแซ่บกันแล้วค่ะ ส่วนผสมนะคะ มีพริกจินดา พริกขี้หนู กระเทียม ผักชี รากผักชี น้ำปลาหอยเป๋าฮื้อค่ะ น้ำมะนาว น้ำตาลตโนดนะคะ ส่วนผสมปริมาณต่างๆนะคะ เพื่อนๆปรับรสตามความชอบได้เลย เริ่มจากนะคะ ใส่กระเทียมลงไปในโถปั่นเลยค่ะ พริกจินดาค่ะ พริกขี้หนูค่ะ รากผักชีนะคะ ผักชี น้ำจิ้มซีฟู้ดที่ใส่ผักชีด้วยจะเพิ่มความหอมนะคะ น้ำตาลตโนดค่ะ น้ำมะนาวค่ะ เดี๋ยวค่อยๆเพิ่มรสตามความชอบเลยนะคะ น้ำปลาหอยเป๋าฮื้อค่ะ ปั่นเลยค่ะ เดี๋ยวขอลองชิมรสชาติก่อนนะคะ รสแซ่บมากเลยค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดของเรานะคะ จะไม่ทำรสเค็มมากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวทานกับไข่ดองน้ำปลาอยู่แล้วค่ะ มาค่ะ ข้าวพร้อมแล้ว เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยดีกว่า นี่เอาลูกนี้เลยค่ะ เฮ้ย น่ากินมาก ขอกระเทียมนิดนึง เห็นไหมดู ราดด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ดรสแซ่บๆ น้ำจิ้มซีฟู้ดนี่เดินไม่เน้นเค็มนะคะ เพราะเดี๋ยวเราก็ต้องมาทานกับไข่ดองน้ำปลาอยู่ดี นี่ ว้าว ดูดิคะ น่ากินมากเลย ชิมกันดีกว่า เห็นไหม ไข่เยอะมากเลยค่ะ แซ่บมาก อร่อยมากเลยค่ะ เพื่อนๆลองไปทำทานดูนะคะ นี่ น่าทานไหมคะ ขออีกสักคำหนึ่งนะ